เป็นใน เราเรายืดสะโพกก่อน
ฮะ
บริหารสะโพกเพราะว่ามันเป็นสะโพกนะ
ครับ ครับ
ตั้งขาขึ้นมาอย่างนี้
ฮะ
นี่นะ
ฮะตั้งขึ้นมาอย่างนี้
อ่าข้างเนี้ยมันเป็นเยอะเอาข้างที่เป็นเยอะนี่นี่ก่อนอย่างนี้
ฮะ เอากว้าอย่างนี้
ใช่ไม่ยากก็เคยเคยทำอยู่แล้ว
อ๋ออย่างนี้นะฮะอ๋ออย่างนี้ได้ได้อ๋อเคยอย่างนี้
ใช่ อ่าลองดิ อ่า
อย่างนี้
จับมือดี
เอออย่างนี้
อ่าดึงเข้าไป
เออ
ดึงดึงเข้าไปนะค้างไว้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อย
อ๋อ เออ อ๋อ
นิดเดียวอ่า ใช่
อ๋อเคยทำแล้ว
ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีก
แล้วไม่ได้ทำนานเลย
อ่ามันต้องทำนี่ถ้ามีถ้ามีแฟนก็ให้มาจับตรงนี้
อ๋อ อ๋อได้
ให้ช่วย หนึ่งสองสามสี่ตึงตรงไหนเนี่ย
ตึงตรงเนี่ยทางหลังทางหลังตรงนี้ฮะ
ซีกไหน ซีกซีกไอ้ซีกนี้ใช่ไหมอ่าถูกนั่นแหละถ้านั้นเป็นเยอะ
อ่า อ่านี่นี่นี่ อ่าอันนี้ตรงนี้เลยฮะ
อืม อ่าเอาทำไป
อ่า
ทำสักสามที หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อย ดึงอืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อย
อ๋อ
ทำได้นะ
ทำได้ทำได้
เออ
จำได้ทำ
คราวนี้พอเราพอ
ไม่ได้ไม่ได้ไปทำมันเลยนี่ฝั่งนี้ก็แบบนี้อ๋อ
อ่าต้องทำสิ
อาจารย์สอนไปแล้วทำ
โอ้
ไม่ได้ทำนี่
มันเลยเป็นอยู่เนี่ย
อ๋อเรื่องอย่างนี้จำได้
อืม
ผมไปทำท่าอื่นโทษนะไปทำท่าอย่างนี้
อ่า
ก็เลยไม่ใช่ท่าเหมือนกับอย่างนี้ยกอย่างนี้
อ๋อนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่
ไม่ต้องทำท่านี้ไม่ได้
ไม่เกี่ยวอันเนี้ยอย่างนี้
ท่านี้มันเป็นท่ายกก้นเฉยๆเทก้น
อย่างนี้ไม่ไม่ได้ผล
ไม่ได้เป็นยืดอันนี้เป็นตัวบริหารหลัง
อ๋อ
คราวนี้เราต้องทำท่านี้
ท่าที่อาจารย์บอก
ท่าเมื่อกี้ท่าที่หนึ่งแล้วคราวนี้เวลามันเป็น
อ่า
ไอตัว ตัวไอกระบังลมมันมันหย่อนนะไส้มันเลื่อนนะ
อ่าอ่าอ่า
ท่านี้ต้องทำนะ
อ่าท่าที่อาจารย์จะบอก
แบะอย่างนี้นะ
ฮะ
ขาขาแบะขึ้นมาอย่างนี้
อ่าอย่างนี้ฮะ
แบะขึ้นมาเลยอย่างนี้
อ่าอย่างนี้นะฮะ
อ่าแล้วก็หุบขึ้นมา
อ่า
แล้วก็ถีบค่อยๆถีบเท้าออกไปอย่างนี้ ได้ไหมเอาลองดิ
อ่า
แบะเข้าพูดหุบหุบหุบแล้วก็ถีบออกไปเป่าลม อ่าหายใจเข้าดึงขามาเอ้ยไม่ใช่ดิ
อย่างนี้ก็
ดึงอย่างนี้ดึงหายใจเข้าลึกๆดึงเข้ามา
อ๋อ
แล้วก็หุบ เป่าลมออกนี่หนึ่
อ๋อ
งหายใจเข้าลึกๆถีบ
อ๋อท่านี้ไม่เคย
สองอ่าทำดิ หุบ ออกมาสามดีมาก แบะมากมาก หุบถีบออกอย่าลืมเป่าลมด้วยนะ
อ่า
สี่อ่ะทำไปเลย
อ๋ออย่างนี้
อย่าอย่าเร็วอย่าเร็ว
อ๋อช้าช้า
เป่าลมออกห้า ค่อยๆหายใจยาว เป่าลมออกหกช้าๆหายใจเข้าลึก หกเป่าลมออก เจ็ด เห็นไหมอันนี้แก้ไส้เลื่อน
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้ไม่ได้ทำเลยฮะอาจารย์
แป ดเออ
อ๋อไปทำไปทำอาจารย์อ่า
ใช่นี่เราไม่ต้องผ่าแน่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้า
ค่ะ
สุดท้ายสุดท้าย
อ่า
ไม่ยากไม่ยาก
อ๋อได้ได้ได้อาจารย์ไม่เคยทำเลยอย่างนี้
ฮุบฮุบฮุบอืมชิด
โอ้ขอบคุณมากเดี๋ยวไม่ลืมขอบคุณมากเลย
นะ อย่าลืมนะเดี๋ยวลงให้ เดี๋ยวลงให้
โอ้